เพื่อนๆคิดออกไหมครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยากจังเลยอ่ะ ช่วยน้องนินคิดหน่อยนะครับ Ninja Star Fish สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสีและรูปทรงกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆช่วยน้องนินด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันแรกก็คือ วงกลม Circle วงกลมสีเขียวอยู่ตรงไหนนะ ใครเห็นบ้างนะ อันนี้หรือเปล่า หรือว่าอันนี้ โอ้เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง วงกลมสีเขียว A green circle เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยได้ไหมครับ ว่ามีอะไรเป็นวงกลมบ้าง อ๋อ คิดออกแล้ว โดนัทนี่ไง ใครชอบโดนัทเหมือนน้องนินบ้างยกมือขึ้น รูปทรงต่อไปคือ สี่เหลี่ยมจัตุรัส square สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองอยู่ตรงไหนนะ ใครเห็นแล้วยกมือขึ้น อันนี้หรือเปล่า หรือว่าอันนี้ โอ้เจอแล้วอยู่ทางซ้ายมือนี่เอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง A yellow square กล่องของขวัญก็มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะ รูปทรงต่อไปคือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน Diamond ใครเห็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีส้มบ้าง ใช่อันนี้ไหมครับ
No!
หรือว่าจะเป็นอันนี้นะ เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีส้ม An orange diamond เพื่อนๆคิดออกไหมครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยากจังเลยอ่ะ ช่วยน้องนินคิดหน่อยนะครับ อ๋อ คิดออกแล้ว ว้าวนี่ไง รูปทรงต่อไปคือ สี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีฟ้าอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้แน่เลย ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เย้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีฟ้า Baby blue rectangle ทีวีจะมีรูปทรงส่วนใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า อันต่อไปคือ สามเหลี่ยม triangle สามเหลี่ยมสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ใช่ไหมครับ No. หรือว่าจะเป็นอันนี้ หรือว่าอันนี้ครับเพื่อนๆ ใช่แล้วนี่คือสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน Blue triangle ใครชอบกินพิซซ่าเหมือนน้องนินบ้างครับ <laughs> อันต่อไปก็คือ รูปหัวใจ heart หัวใจสีชมพูอยู่ตรงไหนนะ ใช่อันนี้หรือเปล่าครับ หรือว่าอันนี้ โอ้เจอแล้ว หัวใจสีชมพู A pink heart มีอะไรเป็นรูปหัวใจสีชมพูบ้างนะ นึกออกแล้ว ลูกโป่งรูปหัวใจนี่ไง รูปต่อไปก็คือ รูปดาว star รูปดาวสีม่วงอยู่ตรงไหนนะ อันนี้หรือเปล่า ต้องเป็นอันนี้แน่เลย ดาวสีม่วง A purple star น้องนินนี่ไงครับที่เป็นรูปดาว Ninja Star Fish <laughs> รูปทรงสุดท้ายแล้วก็คือ วงรี Oval เหลืออันสุดท้ายแล้วหาไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ วงรีสีแดง The red oval ไข่ไก่ก็มีรูปทรงเป็นวงรีนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับ วงกลมสีเขียว green circle สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลือง yellow square สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีส้ม orange diamond สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีฟ้า baby blue rectangle สามเหลี่ยมสีน้ำเงิน blue triangle หัวใจสีชมพู pink heart ดาวสีม่วง purple star วงรีสีแดง Red oval. ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยน้องนิน น้องนินฝากกด subscribe เดี๋ยวเราจะได้มาเล่นด้วยกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บาย Please click to subscribe.